ยาไขมันกินก่อนนอน ถ้าช่วงไหนผมทำงานกลางคืนน่ะ สามารถมากินตอนเช้าได้ไหมคะ สาเหตุที่เรากินยาไขมันตอนเย็นหรือว่าก่อนนอน เพราะว่าไขมันเราสร้างสูงสุดนะคะ ในช่วงตอนกลางคืนนะคะ
เห็นไหมครับภาพผมหายไปละ
ในคนที่นอนปกตินะคะ
เจ็บแล้วครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรากินยาไขมันไปช่วงเย็นหรือก่อนนอนเพื่อจะไปยับยั้งการสร้าง
ต่อไป
มันก็จะมีประโยชน์สูงมากกว่า อันนี้เป็นยาไขมันพวกกลุ่มเก่าๆนะคะ แต่ถ้าเกิดกลุ่มไขมันกลุ่มใหม่นะคะ อย่างเช่นอะทอร์วาสแตตินหรือกลุ่มใหม่ๆนะคะ มันจะออกฤทธิ์ยาวค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะกินเช้ากลางวันหรือเย็นค่ะ มีค่าเท่ากันหมด จะมีเพียงกลุ่มซิมวาสแตตินเท่านั้นเป็นกลุ่มเก่าที่มันจะออกฤทธิ์สั้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ทานเย็นกับก่อนนอน
ครูรอ
แต่ในกรณีบางคนที่มีความจำเป็นมากินช่วงเช้า
ขอแล้ว ทำให้ไม่เห็นหน่อยได้ไหมครับ
มันก็ยังสามารถลดไขมันได้ แต่อาจจะประสิทธิภาพน้อยกว่ากินช่วงเย็นหรือก่อนนอน
แน่
เพราะฉะนั้นตอนของ
ขี้โจ
ที่ว่าเปลี่ยนมานอนตอนเช้าอะค่ะก็จะกินกลางคืนเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
เอาไหม
แต่ทางนี้คืออยากรู้ว่าใช้ยาไขมันตัวไหนอยู่คะ
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ